เงินบาทอ่อนค่าที่สุดในรอบ 16 ปีลงไปถึง 38 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ คำถามก็คือว่าแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงกับชีวิตเราบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบใน What's Trending EP นี้กันค่ะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ค่าเงินอ่อนตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ที่ไทยเท่านั้นนะคะ ที่กำลังเจอแต่ว่าประเทศในแถบเอเชียเองเนี่ยก็กำลังจะเจอหนักไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราได้เห็นตามหน้าข่าวตามโซเชียลต่างๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตัวค่าเงินของเขานะคะ ลงไปอยู่ที่ 140 เยนต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งค่าเงินหยวนเองนะคะ ก็บอกว่าอ่อนค่ามากกว่า 7 หยวนต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ และการที่ค่าเงินสกุลเอเชียนะคะ อ่อนค่าลงขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าค่าเงินของสกุลเงินใหญ่นะคะ อย่างตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มา
Tools that we need and the resolve it will take
จากการดำเนิน นโยบายทางการเงิน
to restore price stability on behalf of Americans.
ของเฟดนั่นเองลองคิดภาพตามนะคะว่าการที่เฟดเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยธนาคารเพื่อที่จะหยุดเงินเฟ้อ คนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการเอาเงินไปฝากที่ธนาคารในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยก็ย่อมรู้สึกปลอดภัยกว่าการที่จะหยิบเงินต่างๆของเราเนี่ยไปลงทุนถูกไหมคะ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงที่น้อยกว่านะคะ เราจะเอาความเสี่ยงไปลงกับการลงทุนทำไมนะคะ ในเมื่อที่เราฝากเงินในธนาคารเนี่ยก็สามารถให้ผลตอบแทนที่งอกเงยมากขึ้นได้ มันก็เลยทำให้เงินดอลลาร์นะคะที่กระจายอยู่กับนักลงทุนเนี่ยถูกฝากกลับเข้าไปในระบบของธนาคารค่ะ เป็นเหมือนการดึงสภาพคล่องกลับเข้าคลังนั่นเอง แถมความต้องการสกุลเงินดอลลาร์ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนักลงทุนเองเนี่ยก็จะพากันไปแลกเงินสกุลดอลลาร์นี้นะคะ เพื่อเก็บไว้หวังตัวดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ พอเงินในระบบมันน้อยลงนะคะ ความต้องการมากขึ้นตัวดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมานะคะ ว่าเงินบาทที่มันอ่อนตัวลงเนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงกับเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามองในภาคธุรกิจเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณทำในส่วนของการส่งออกเนาะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าคนก็จะรู้สึกว่าของถูกลงเราก็จะสามารถขายของได้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดในภาคของคนทำธุรกิจในสายของการนำเข้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ารับภาระหนักเนาะเพราะว่าก็จะต้องรับมาในต้นทุนที่แพงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนผลกระทบที่กลับมาใกล้ตัวของคนทั่วไปมากขึ้นนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างต้องสรุปออกมาเป็น 2 ข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่จะกลับมาคึกคักนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาอย่างที่บอกไปนะคะ เพราะว่าช่วงที่ค่าเงินอ่อนนะคะ ชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมาเที่ยวไทยกันมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยมันมีความถูกลงนะคะ สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้มากขึ้น การท่องเที่ยวที่เคยซบเซาไปช่วงโควิดนะคะ ก็จะกลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งกูรูด้านการเงินหลายท่านก็ออกมาบอกนะคะ ว่าสิ่งที่ช่วยให้ตัวค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะคะ ก็คือการส่งเสริม และก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอความต้องการเรื่องของเงินบาทของชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีการแลกเงินบาทมากขึ้น ก็จะทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นได้นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือราคาสินค้าจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เป็น side effect ที่ดีๆเนาะที่การท่องเที่ยวอาจจะกลับมาคึกคักนะคะ ช่วยเหลือเราได้แต่ว่า side effect หนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คือว่า คนในภาคธุรกิจที่เป็นการนำสินค้าเข้ามาเนี่ยก็จะต้องแบกรับตัวต้นทุนที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคเองเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้ของหรือว่าจ่ายเงินที่มากขึ้นเพราะราคาสินค้ามันแพงขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานการณ์ของเงินบาทอ่อนค่านี้นะคะ ก็คงจะอยู่กับเราไปอีกสักพัก แต่คำถามถัดมาค่ะที่คนมักจะถามกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องว่าเราเนี่ยควรจะใส่เงินเข้าไปในระบบ เพื่อที่จะตรึงค่าเงินให้แข็งค่าขึ้นไหมนะคะ เรื่องนี้นะคะกูรูด้านเศรษฐกิจหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยนะคะ เคสหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้าไปแทรกแซงค่าเงินครั้งแรกในรอบ 24 ปีเลยนะคะ โดยเขาเนี่ยใช้เงินหมดไปนะคะ ทั้งหมด 20,000 ล้านดอลลาร์นะคะ หรือว่าคิดเป็นประมาณ 7.5 แสนล้านบาทค่ะ แต่ผลที่ได้นะคะก็เป็นเพียงเหมือนการซื้อเวลาให้เงินเยนเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองค่ะ และสุดท้ายเนี่ยก็กลับไปอ่อนค่าเหมือนระดับเดิมที่เคยเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์นี้นะคะ ก็คงเป็นสถานการณ์ที่เราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะประเทศเพื่อนบ้านข้างๆเราเองเนี่ยก็เจอสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันหรือเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเก็บเงินสำรองกันเอาไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็คอยติดตามอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ หรือว่าทางเฟดเองจะมีการประกาศนโยบายทางการเงินให้เราเนี่ยมาคอยอัปเดตกันนะคะ ก็คอยติดตามข่าวสารกันไว้ให้ดีค่ะ หรือว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมต้องก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ฝากติดตามรายการ What's Trending นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trend ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ